พามาชมดอกไม้ค่ะทุกคนนี่รู้จักกันไหมคะว่าดอกอะไรนี่ก็เหยียกดอกอะไร สวยนะคะเนี่ยเป็นดอกขึ้นมาจากดินเลยนะคะตอนนี้เขาจะดอกไอ้นี่ก็จะเรียกว่าดอกปุดช้างนะคะดอกปุดใหญ่อะ เนี่ยเขาเป็นดอกขึ้นมาจากดินแบบนี้เลยคล้ายๆจำพวก กระเจียวอะไรแบบนั้นค่ะน่าว่าจะเป็นไปทำนองแบบนั้นเพราะว่าเขาจะเป็นดอกที่โผล่ขึ้นมาจากดินส่วนดอกนี้ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหมนะคะเพราะว่ายังไม่เคยลองแต่ว่าสวนของลำต้นเขานะคะจะกินได้เดี๋ยวจะพาไปชมสวนของลำต้นนะคะ นี่อันนี้เป็นสวนของลำต้นนะคะทุกคนนี่ลำต้นของเขาสูงนะคะแต่ต้นเนี้ยยังไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยลำต้นขนาดเนี่ยก็ใช่เอาทรายข้างในกินได้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าลำต้นเดี๋ยวมันใหญ่สูงเลยปะนี้มันเกแล้วนะคะทรายมันกินไม่ได้ลำต้นเขาจะกินได้นะคะต้น ตอนปุดช้างเนี่ยค่ะเขาเรียกปุดใหญ่หรือว่าปุดช้างเนี่ยส่วนของลำต้นแบบนี้นะคะเราสามารถปอกที่ว่าเอาเอ่อส่วนโอนข้างในอะค่ะเอาไปทำแกงทำอาหารหรือว่าเอาไป อืมโนะกับน้ำชุบนะคะกินเป็นผักจิ้มกับน้ำชุบได้ส่วนของลำต้นข้างในนะคะต้นโอนข้างในเขาจะช่วยเป็นสรรพคุณที่ว่าเป็นสมุนไพรอะค่ะช่วยขับลม ช่วยขับลมแล้วก็ช่วยในเรื่องของ เออเออหลายอย่างนะคะจำไม่ค่อยได้เลยที่ว่าสรรพคุณที่ในชัดก็คือขับลมช่วยเจริญอาหารระบบย่อยอาหารนะคะนี่ ใครที่ว่ายังไม่เคยลองนะคะก็ลองดูนะคะเป็นพืชสมุนไพรไม่อันตรายแล้วก็กินร้อยด้วยนะคะกินร้อยเอาไปทำแกงกันถ้าว่าเป็นส่วนของทำแกง ส่วนของทำแกงแกงเกี่ยวกับ เออแกงคั่วเนื้อคั่วไส้กะทิเป็นเนี่ยนี่ค่ะกับเนื้อกินอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนหามาลองกันนะคะถ้าใครสนใจนะคะที่สวนก็มีขายอยู่นะคะไอ ตอนพันธุ์ของจะทรงเป็นเงาอะค่ะของตอนปุดช้างนะคะเอาไปปลูกประดับก็ได้หรือว่าจะปลูกไว้กินรับประทานเป็นพืชสมุนไพรก็ได้นะคะจะมี ที่สวนก็จะมีส่งลูกค้าอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะตอนนี้